สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์การลงทุน วันนี้ผมมีหัวข้อที่น่าจะถูกใจสายลงทุนที่ชอบรายได้ประจำและกำลังมองหากองทุนที่จ่ายปันผลเดือนต่อเดือนแบบโหดๆอยู่ เพราะเราจะมาคุยกันถึงกองทุน ETF ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า MSTY หรือชื่อเต็มๆก็คือ YieldMax MSTR Option Income Strategy ETF ฟังดูยาวใช่ไหมครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะค่อยๆ พาไปรู้จักมันทีละสเต็ป รับรองเข้าใจได้แม้เพิ่งเริ่มลงทุนแน่นอน MSTY คืออะไร ก่อนอื่นเจ้า MSTY นี่ไม่ใช่หุ้นบริษัทนะครับ มันคือ ETF หรือกองทุนรวมที่เราสามารถซื้อขายได้เหมือนหุ้นเลย แต่ความพิเศษคือ MSTY ไม่ได้ลงทุนกระจายหลายตัวแบบ ETF ปกติที่เราคุ้นกัน มันเน้นไปที่หุ้นตัวเดียวเลยครับ นั่นก็คือ MicroStrategy หรือหุ้น MSTR MicroStrategy เป็นบริษัทซอฟต์แวร์ แต่ที่ทำให้ชื่อมันดังมากในวงการคริปโตก็คือ เขาถือบิตคอยน์เยอะมากมากมากเรียกได้ว่าเป็นเหมือน Bitcoin proxy ยังไงอย่างนั้น แล้ว MSTY ทำเงินยังไง คำถามคือ แล้วกองทุน MSTY มันหาเงินมายังไง คำตอบคือ เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่าการขายออปชันหรือ Covered Call Strategy ฟังดูน่ากลัวไหม ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมแปลให้ง่ายๆ กองทุนเอาหุ้น MSTR หรือใช้สัญญาอ้างอิงหุ้นตัวนี้ แล้วไปขายสิทธิในการซื้อหุ้นให้กับคนอื่น พูดง่ายๆ คือ เขายอมให้คนอื่นมีสิทธิซื้อหุ้นของเขาในราคาที่ตกลงกันไว้ล่วงหน้า แล้วเขาก็เก็บค่าเช่า หรือเรียกเป็นทางการว่าพรีเมียมไว้เป็นรายได้ และนั่นแหละครับ รายได้นี้คือสิ่งที่ MSTY เอามาปันผลรายเดือนให้กับนักลงทุนอย่างเราๆ พอร์ตของ MSTY มีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เท่าที่ผมไปดูข้อมูลล่าสุด พอร์ตของ MSTY มีสินทรัพย์หลักๆ อยู่ไม่กี่แบบครับ เงินฝากไว้กับโบรกเกอร์สำหรับใช้ถือสถานะออปชันเกือบ 40%ของพอร์ต พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐประมาณ 30-40%เพื่อเพิ่มความปลอดภัย ลดความผันผวน ออปชัน call บนหุ้น MSTR อีกประมาณ 18%ตรงนี้แหละที่สร้างรายได้จริง เงินสดและกองทุนตลาดเงินเอาไว้คุมสภาพคล่อง ฟังดูแล้วก็ดูมีbalance อยู่นะครับ ทั้งส่วนที่เสี่ยงและส่วนที่นิ่ง ๆ ผลตอบแทนเป็นยังไง นี่คือจุดที่หลายคนตาโตเลย MSTY จ่ายปันผลทุกเดือนและเยอะมาก อย่างช่วงต้นปี 2025 มีเดือนหนึ่งจ่ายถึง 2.37 ดอลลาร์ต่อหุ้น รวมๆกันในปี 2025 แค่ครึ่งปีแรกก็เกือบ 12 ดอลลาร์แล้ว ถ้าราคา ETF อยู่ประมาณ 21 ดอลลาร์ ก็คิดดูสิครับ อัตราผลตอบแทน Dividend Yield แบบนี้เกิน 100%ต่อปีเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อน ของแบบนี้มันต้องมีเบื้องหลังแน่นอน แล้วมันเสี่ยงจริงไหม คำตอบคือ ใช่ครับ เสี่ยงแน่นอน เพราะแม้เราจะได้เงินปันผลเยอะ แต่ราคาของกองทุน MSTY เองก็ร่วงแรงไม่เบา อย่างในช่วง1ปีที่ผ่านมา ราคากองทุนเคยขึ้นไปเกือบ 47 ดอลลาร์ แล้วร่วงลงมาเหลือ 21 ดอลลาร์เท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณซื้อผิดจังหวะ ปันผลยังไม่ทันคุ้มทุน ราคาก็หายไปก่อนแล้ว และอย่าลืมนะครับว่ากลยุทธ์ขายออปชันนี่มันคือการเดิมพัน ถ้า MSTR วิ่งแรงเกินไป หรือร่วงแรงเกินไป รายได้จากออปชันก็จะผันผวนตามไปด้วย สรุปว่าเหมาะกับใคร ผมว่ากองทุน MSTY เหมาะกับนักลงทุนที่ ชอบกระแสเงินสดแบบเดือนต่อเดือน พอเข้าใจเรื่องออปชันและยอมรับความผันผวนของราคาหุ้นได้ ไม่ได้คาดหวังการถือยาวแล้วมูลค่าเพิ่ม เพราะพอร์ตนี้ไม่เน้นการเติบโตของทุนเลยครับ ถ้าคุณเป็นสายลงทุนที่หวังปันผลสม่ำเสมอ เข้าใจความเสี่ยง และอยากกระจายพอร์ตบ้าง MSTY อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจ แต่ถ้าคุณเพิ่งเริ่มลงทุน หรือกลัวราคาผันผวนมากๆ ผมแนะนำให้ลองศึกษาเพิ่มก่อน หรือเริ่มจาก ETF ที่กระจายความเสี่ยงกว่านี้ครับ วันนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะครับว่า MSTY คืออะไร รายได้มาจากไหน และเสี่ยงแค่ไหน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังหาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน ถ้าเพื่อนๆอยากฟังรีวิว ETF ตัวอื่น หรือมีคำถามเกี่ยวกับการลงทุน ฝากไว้ในคอมเมนต์หรือ Inbox มาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ